ครับก็มากับรอก ใหม่ตัวใหม่นะครับ ยาง6 มิล เรียบร้อยครับ <laughs> กำลังบรรยายอยู่ครับ เรียบร้อยเลย โอ้โหแรงดีครับ โอ้อะไรอยู่ <laughs> นี่ครับ รอกตัวใหม่ครับลื่นปื๊ดครับ
มันลอยมาติดแล้วอยู่ข้างหลัง
มือมันลบอยู่บนปลายนะ
กูหามเลย
ดีนะมันขอบมัน
แนมเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวนึงมองกระสอบว่าขาวนะไม่ บ่ได้ยิงครับ คนหลายบ่ป่าน
<laughs>
ไล่ขึ้นไปนี่ละ
หน่อยแต่ก็ได้แล้วครับนี่
ไป
หมานแล้ว
ใส่นี่จัก10นี่ก็โอเคแล้ว
ใส่นี่จักหาจักทิพนี่ก็เจียวแล้วนี่
ว้าย ใส่กับเขามือสองมือครับ มันก็แนมเห็นว่าทางกดป่า
<laughs>
หลายมาแล้วมันหัวโตมันวิ่งเนี่ย